Hi.
เจคอบ2 ขวบ 5 เดือน ยังไม่ไปโรงเรียนมีเพื่อนสนิทแล้วนะ สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้เรามีนัดไปปิกนิกกับเพื่อนสนิทของเจคอบกันก่อนวันนัดเนาะตอนกลางคืนค่ะว่าก็มาเตรียมเสบียงนะคะ วันนี้ว่าก็จะทำมัฟฟินกล้วยหอมค่ะเป็นกล้วยหอมที่งอมมากๆเลยแต่เรากินไม่หมดก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซไว้เลยนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นกล้วยหอมค่ะอบสดๆใหม่ๆคือหอมมากๆเลยค่ะเจคอบชอบมาก แล้วก็เมนูที่2จะเป็นหมูปิ้งนมสดค่ะ วันนี้ว่าได้ลงมือด้วยนะคะ ก็ให้เจคอบช่วยปั่นหมูแล้วก็ช่วยทิมซ้ำเกลือค่ะฉับอย่างแรงค่ะทาหนังคือกินขาดเลยค่ะ วันนี้นะคะหมูปิ้งนมสดเนี่ยเราก็จะปรุงง่ายๆแบบสำหรับเด็กกินเลยนะคะว่าก็จะใส่ซ้ำเกลือใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงค่ะใส่ซอสฝาเขียวใส่แบบนิดเดียวแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะเต็ดเดียวเลยแล้วก็ใส่เกลือไปฮิตเดียวอย่างละฮิตอย่างละฮิตคือมันไม่ทันเข้มข้นมาพอทำสำหรับเด็กแล้วก็ใส่นมสดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดนึงนะคะ วันนี้ว่าไม่มาแจกสูตรนะคะบอกเป็นสูตรสำหรับเด็กมันก็ไม่ได้ร้อยเหมือนทำให้ผู้ใหญ่กินค่ะ ทีนี้ว่าเอาไปใส่ช่องฟรีซประมาณ 20 นาทีนะคะแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปร่างเอาไว้ใส่ไม้เสียบค่ะ ก็ตามใจชอบเลยจะทำใหญ่เล็กนะคะ แล้วก็ใส่ไม้เสียบลงไป แล้วก็ใช้หมูที่เหลือเนี่ยค่ะมาปิดค่ะ เพื่อนที่จะพาไปปิกนิกกับพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ว่าสนิทมากๆของเจคอบเลยค่ะ เจอกันโดยบังเอิญที่ห้องสมุดแล้วก็นัดกันทำกิจกรรมหลายครั้งมากแล้วค่ะ จนกลายเป็นเพื่อนซี้กันเลยข้อควรระวังเลยค่ะ ตอนอยู่อเมริกาเนี่ยเวลาทำอาหารไปกินรวมกับคนอื่นที่เป็นคนภายนอกนะคะ ก็ต้องถามให้ชัดเจนว่าเขามีแพ้อาหารอะไรบ้าง หรือไม่กินอาหารอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าอาการการแพ้อาหารที่เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยค่ะฝรั่งเนี่ยเขาก็จะฟ้องร้องกันเป็นเรื่องใหญ่โตมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือเวลาว่าทำอาหารไปแจกเพื่อนหรือว่าไปกินกับใครนะคะว่าจะถามให้ดีก่อนเลย หลังจากนั้นนะคะว่าก็เอาแผ่นแรปเนี่ยแหละค่ะห่อหมูเอาไว้ค่ะทำแบบนี้จนหมดนะคะแล้วก็เอาไปแช่ในช่องแช่แข็งเนี่ยข้ามคืนพอว่าเช้าว่ายกขึ้นมาก็เอาหมูออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะแล้วก็แกะพลาสติกออกแล้วก็โยนใส่ไปในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ ว่าใช้ไฟ380 องศานะคะ ประมาณ 10-12 นาทีค่ะ แล้วก็พลิกด้านนะคะต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ก็ออกมาเป็นหมูบดหน้าตาสวยดีค่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่า100%เหมือนที่เราซื้อกินที่ไทยเพราะว่าก็มักแบบสำหรับเด็กทานได้แบบมักปรุงหน่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้กล่องปิกนิกเดี๋ยวว่าจะพามาดูว่ากล่องปิกนิกว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ทิชชู่ช้อนส้อมจานกระดาษแล้วก็มีหมูย่าง นี่นะคะมีมัฟฟินค่ะ มีข้าวเปล่านะคะ มีส้อมค่ะ แล้วก็นี่มีข้าวโพด มีข้าวโพดนะคะ แล้วก็มี bell pepper นี่ แล้วก็มีน้ำผลไม้ค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ ถือเร็ว ถือไป เจคอบ ready? ไปไหนอะ ไปสนามเด็กเล่น โอเค let's go. ช่วงนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ หลายรัฐทางตอนเหนือเนี่ยอากาศเย็นแล้วก็มีหิมะแล้ว แต่ว่าเท็กซัสที่ว่าอยู่เป็นทางตอนใต้ของอเมริกานะคะ อากาศก็มีเย็นบ้าง 10 ถึง 15 องศา แต่ว่าบางวันนะคะ เหมือนวันนี้นะคะ อากาศก็ขึ้นสูงมาอยู่ที่ 20 ถึง 25 องศา คืออากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา 2 วันเย็น 3 วันร้อน สลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็เลยเป็นหวัด รวมถึงตัวแววแล้วก็เจคอบด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศดีค่ะ แววก็เลยนัดกับแม่แล้วก็เพื่อนสนิทของเจคอบเนี่ยออกมาปิกนิก เพราะว่าลูกจะได้ออกมาสนุก วันนี้เราจะมาปิกนิกกันที่สนามเด็กเล่นสนามใหญ่นะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าจะสนุกแค่ไหน ถึงแล้วกอบ ถึงแล้ว เห็นแล้วมา
What's that?
ลูกว่าอะไรนะ
นี่รถไฟ
น่ะ School
School bus.
School bus. Hi. รถไฟ
Hi.
Hi. <laughs> No. อากาศดีมาก Hi. Train, you wanna go there? Let's go. Yeah, go. It's a car.
Hello, Jacob. Hello, mommy's here. Drive the car. Drive. You have to sit. You can stand. Oh yeah. <laughs> Okay.
I have his
Ah!
Oh yeah.
<laughs>
He says he's really soft.
He's not doggy.
Yeah, this is
Uh-huh, uh-huh. You're fine.
He's not.
<laughs>
He's soft, isn't he? The best part is right here. He's the softest right here. Yeah.
This is my bubble.
Yeah. <laughs> He's a silly puppy, isn't he? He's gonna give kisses. Uh-oh. He's trying to give you kisses. Ruben, can you show him how he gives kisses?
Oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh.
Same.
Mm-hmm.
Same.
Yeah. Uh-huh.